หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จจาก LG G5 นะครับ LG ก็พัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีเลย ตั้งแต่ LG V ยี่สิบ นะครับ ก็เรียกว่าทำได้ดี และมาถึงตอนนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ปล่อยเรือธงอย่าง LG G6 ออกมา วันนี้อยู่กับผมครับ qtaymee เราจะมา review กันกับ LG G6 ว่ามันเลิศขนาดไหน เชิญชมครับ LG G6 นะครับ เป็น smartphone ที่จับแล้วเข้ามือที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเคยใช้ smartphone ของ LG มาเลยก็ว่าได้ ปีนี้มากับวัสดุกรอบโลหะนะครับ แล้วตัวเครื่องก็เป็นอลูมิเนียมแบบกระจกนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่ามีความเงางามและก็ดูดีมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ต้องคอยเช็ดกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรอยนิ้วง่ายมากเลย มากับการกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ รวมไปถึงยังทนทานต่ออุณหภูมิ และก็รับแรงกระแทกได้ด้วย เหมือนกับ G5 นะครับ ก็คือปุ่ม power กับสแกนนิ้วเนี่ยรวมอยู่ในปุ่มเดียวทางด้านหลังของเครื่อง แล้วก็สามารถสแกนนิ้วได้เร็วมากๆเลย นี่เป็นหนึ่งใน smartphone ที่ล้ำสุดๆนะครับ เพราะมากับหน้าจออัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า นั่นเอง ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดที่ ทู เค แล้วก็มี เอช ดี อาร์ Ready ด้วย หน้าจออัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า นะครับ ทำให้คุณมีพื้นที่การใช้งานมากขึ้น ในการดูข้อมูลต่างๆ ใช้ สอง จอในขนาดที่พอดีพอดีนะครับ แต่เวลาดู YouTube ก็จะมีขอบดำรบกวนสายตาทั้งซ้ายและก็ขวานั่นเอง ซึ่งปัญหานี้นะครับ หลายแอปก็เปิดให้คุณสามารถปรับอัตราส่วนหน้าจอได้นะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นที่มาเลยตอนแรกจะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด ต่อเก้า ก็สามารถปรับกลับมาอัตราส่วนปกติอย่างที่เคยเล่นกันอย่าง สิบหก ต่อเก้า ก็ได้ หรือจะใช้แบบเต็มจอที่ สิบแปด ต่อเก้า เลยก็ได้ครับ แต่ก็จะสูญเสียพื้นที่ของแอปไปบางส่วนนั่นเอง มี Always on Display นะครับ ที่เลือกบอกเวลาหรือว่าจะโชว์ Signature เจ๋งๆ บนหน้าจอตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องปลดล็อกเครื่อง smartphone ของคุณเลยก็ได้พอมาตัวเดียวด้านขวาล่างนะครับ เป็น smartphone กันน้ำแต่ว่าลำโพงเสียงดังดีมีมิติมากๆเลยครับสำหรับ LG G6 ครับซอฟต์แวร์ตัวปัจจุบันเป็น Android เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ภายใต้ LG Skin นั่นเอง ที่ก็ต้องบอกว่ามีฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากมายให้คุณได้เล่นกันนะครับ และมันก็ไม่ได้ใช้งานยากเลยสำหรับ LG Skin ครับ มากันที่จุดเด่นของ LG G6 นะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องนั่นเอง กล้องหลังเป็นเลนส์คู่นะครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์หนึ่งเนี่ยเป็นเลนส์ปกติธรรมดานะครับ ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ wide หรือว่าเลนส์มุมกว้างนั่นเอง ทำให้คุณเก็บภาพได้กว้างสุดๆเลย ให้ความรู้สึกอีกอารมณ์ครับ ที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆ และเหมาะมากๆเลยกับการใช้ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ สำหรับในที่แสงน้อยก็ต้องบอกว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับ แต่จะไปแย่ตอนใช้เลนส์วายนี่แหละ เพราะว่าค่า f ของเลนส์วายนั้นสูงกว่านั่นเอง เป็นการใช้อัตราส่วนจอให้เป็นประโยชน์นะครับ สามารถดูรูปที่ถ่ายไปแล้วทางด้านซ้ายมือของกล้องได้เลย มีโหมดและฟีเจอร์ต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่เคยเล่น LG มาแล้วก็จะคุ้นชินกับโหมดพวกนี้เป็นอย่างดี รวมไปถึงโหมด manual ของกล้องก็สามารถปรับค่ารายละเอียดต่างๆได้เยอะเหมือนเดิมเลย นอกจากนี้ยังมีโหมดเอาใจชาว Instagram อย่าง Square ด้วยนะครับ ที่ใช้ประโยชน์จากหน้าจอ สิบแปดต่อเก้า ได้เป็นอย่างดีเลยถ่ายรูปปุ๊บดูได้ปั๊บเลยนะครับ ไม่เสียเวลาเข้าไปในแกลเลอรี่ มากันที่การถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถปรับ manual ได้เทพเหมือนเดิมเลยสำหรับ LG ครับ สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ที่ระดับ สี่ เค เลยนะครับ แต่ว่าโหมดที่ผมชอบที่สุดก็แน่นอน หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เพราะว่ามีความ smooth กว่านั่นเอง กล้องเซลฟี่ครับ ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และที่เจ๋งก็คือสามารถถ่ายมุมปกติก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมุม wide มุมกว้างก็ได้เหมือน LG วี ยี่สิบ เลย แถมยังปรับแสงแล้วก็ความน่าใสได้เหมือนเดิม แต่น่าเสียดายนะครับที่ LG เลือกใช้กล้องแค่ ห้า ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้านะฮะ จริงๆถ้าปรับเป็น แปด ล้านพิกเซลผมว่าน่าจะออกมาดีกว่านี้ ก็ยังถือว่าเป็นกล้องแถวหน้าของ smartphone อยู่นะครับสำหรับ LG G หก และทุกครั้งที่ผมต้องเปลี่ยนไปเล่น smartphone ตัวอื่นเนี่ย ก็จะมีโมเมนต์ที่คิดถึงเลนส์ wide ของ LG อยู่เป็นระยะระยะเลยสำหรับ flagship ปี สองพันสิบเจ็ด หลายคนก็คาดหวังว่าจะได้ Snapdragon แปดสามห้า นะครับ แต่ต้องบอกว่า Snapdragon แปดสองหนึ่ง ของ LG G หก นั้นก็เป็นชิปที่เรียกว่าทำงานได้เร็วแบบสุดๆแล้วและก็มากเกินพอต่อการใช้งานปัจจุบันด้วยนะครับ ใช้งานทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเล่นเกมนี่ก็ไม่ต้องถามถึงเลย เพราะว่ามันเป็นชิปที่เร็วมากๆนะครับ LG G หก เวอร์ชันของเกาหลีนั้นสามารถใส่ได้ซิมหนึ่งนะครับ แล้วก็บวก micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ มากับแบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็เป็นครั้งแรกของ smartphone LG ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้ Support Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าไม่มี Wireless Charging ในเวอร์ชันของเอเชียนั่นเองถ้าเป็นเวอร์ชันของ ยู เอส เนี่ยจะได้ Wireless Charging นะครับ ส่วนความอึดของแบตนะครับใน หนึ่ง วัน Screen on Time ก็จะอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือธงจากเกาหลีที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ใครที่อยากจะเล่นตัวนี้ก็ต้องไปหาเครื่องหิ้วกันมา ซึ่งณเวลาตอนลงคลิปนะครับ เครื่องเกาหลีอยู่ราคาประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ส่วนเครื่องฮ่องกงเนี่ยจะใส่ได้สองซิมก็จะแพงกว่า หนึ่งพัน บาทครับ ซึ่งถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นจอยาวไร้ขอบกันน้ำจากประเทศเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกกว่า เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ อาจจะไม่ perfect เท่านะครับ เพราะว่ากล้องหน้า LG G6 มาแค่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นเองน่าเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจมากๆเลย และผมบอกเลยว่า LG กำลังเดินมาถูกทางแล้วครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ รวมไปถึงกด Subscribe ติดตามคลิปต่อๆไปกันได้เลยนะฮะ มีความคิดเห็นยังไงกับ LG G6 ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ฝากติดตามช่องทางต่างๆของคิวด้วยละกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับผม qtaymee วันนี้ลาไปก่อน เจอกัน สวัสดีครับ